องค์การนาซากล่าวหา จีนกำลังวางแผนยึดครองดวงจันทร์ บิล เนลสัน ผู้อำนวยการองค์การบริหารการบินและอวกาศสหรัฐ หรือนาซาให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมัน ระบุว่า จีนอาจกำลังวางแผนเข้ายึดครองดวงจันทร์ แผนการของจีนคือสร้างฐานดวงจันทร์เป็นของตัวเองร่วมกับรัสเซีย ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกไม่ถึงสิบปี และพวกเขาจะสามารถทำสำเร็จก่อนสหรัฐ ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เรากังวลอย่างมากว่าจีนจะลงจอดบนดวงจันทร์ได้ก่อนสหรัฐ และยึดครองเป็นของตัวเอง และพูดว่าตอนนี้ดวงจันทร์เป็นของเราแล้ว และคุณจะต้องออกไป จีนอาจอ้างสิทธิ์บางส่วนของดวงจันทร์เป็นดินแดนของตน สหรัฐอเมริกาอยู่ในการแข่งขันอวกาศกับจีน ในการแข่งขันทางอวกาศใหม่ และจีนอาจสามารถอ้างสิทธิ์บางส่วนของดวงจันทร์เป็นของตัวเองได้ หากพวกเขาไปถึงที่นั่นก่อน ผู้ดูแลระบบระดับสูงของนาซารู้สึกเป็นกังวล สหรัฐอาจเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดในการแข่งขันอวกาศครั้งล่าสุดกับจีน มีความเป็นไปได้ว่าจีนอาจอ้างสิทธิ์บางส่วนของดวงจันทร์เป็นของตนเอง เนื่องจากจีนมีแผนการส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่ดวงจันทร์อีกครั้งในเร็วๆนี้ พนักงานระดับสูงของนาซาเตือน บิล เนลสัน ผู้บริหารองค์การนาซา อดีตนักบินอวกาศ และวุฒิสมาชิกฟลอริดา เชื่อว่า จีนกำลังพยายามป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นๆ เข้าถึงส่วนต่างๆของดวงจันทร์ที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุด และจะครอบครองพื้นที่บางส่วนของดวงจันทร์เป็นของตนเอง หากพวกเขาไปถึงที่นั่นก่อนสหรัฐ มันเป็นความจริง และเรากำลังอยู่ในการแข่งขันในอวกาศ เนลสันบอกกับผู้สื่อข่าว มันเป็นความจริงที่เราควรระวังไม่ให้พวกเขาไปถึงสถานที่บนดวงจันทร์ ภายใต้หน้ากากของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และมันไม่เกินขอบเขตของความเป็นไปได้ที่เขาจะบอกกับเราว่า ออกไป เราอยู่ที่นี่ นี่คือดินแดนของเรา เขาคาดการไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับท่าทีของจีน หากพวกเขาไปถึงที่นั่นก่อน มีรายงานว่าจีนมีแผนส่งนักบินอวกาศไปเหยียบดวงจันทร์ภายในสิบปีนี้ เนลสันกล่าวว่า จีนอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่มีการโต้แย้งในทะเลจีนใต้ ในทำนองเดียวกันนี้ และเขาอาจทำเช่นเดียวกันกับการอ้างสิทธิ์บนดวงจันทร์ ประเทศนี้สามารถสร้างสถานีอวกาศแห่งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขณะนี้โครงการอวกาศกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ปักกิ่งได้ประกาศเป้าหมายในการส่งนักบินอวกาศของตนเองลงจอดบนดวงจันทร์ภายใน สิบ ปีนี้ และมีแผนบางอย่างที่นอกโลกที่จริงจังสำหรับอนาคต ซึ่งรวมถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศ และแม้แต่การจัดตั้งระบบการปกครองนอกโลก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะทำแบบนั้น ในขณะเดียวกันในสหรัฐอเมริกา นาซายังคงทำงานภายในภารกิจอาร์ทิมิสต่อไป ซึ่งเป็นภารกิจที่จะไปเยือนดวงจันทร์ แต่จนถึงตอนนี้ยานอวกาศไร้คนขับ โอริออน ก็ได้ออกปฏิบัติภารกิจโดยถ่ายภาพพื้นผิวของดวงจันทร์ก่อนที่จะกลับมายังโลกลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก ภารกิจอาร์ทิมิสวัน เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วสำหรับภารกิจ ยี่สิบหก วัน ขั้นตอนต่อไปภารกิจอาร์ทิมิส ทู และอาร์ทิมิส ทรี มีกำหนดจะตามมาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยอาร์ทิมิส ทู มีการกำหนดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ องค์การของสหรัฐได้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น โดยส่งยานสำรวจขึ้นไปบนดาวอังคาร เพื่อสำรวจว่าอาจมีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งในปัจจุบันหรือในอดีต แต่แผนการของนาซาอาจล่าช้าออกไปและอาจไม่ทันการกับการแข่งขันกับจีน พวกเขาเสี่ยงที่จะถูกตามหลังจีน ยิ่งไปกว่านั้น โครงสร้างเดินทางสู่อวกาศ มุ่งสู่ดวงจันทร์ของหน่วยงานอวกาศได้เลื่อนออกไปแล้วในระหว่างการบริหารของทรัมป์ในรัฐบาลชุดที่แล้วของสหรัฐอเมริกา มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเราจะตามเขาไม่ทัน จีนจะแซงหน้าพวกเราอย่างแน่นอน ความก้าวหน้าที่พวกเขาทำนั้นน่าทึ่งและรวดเร็วเกินกว่าที่เราคาดไว้มาก อดีตผู้บัญชาการสถานีอวกาศนานาชาติและกระสวยอวกาศเห็นด้วยกับความคิดนี้ว่าสหรัฐอเมริกาอาจตามหลังจีน มีความเป็นไปได้ที่จีนจะสร้างความเสียหายบนดวงจันทร์ได้ หากพวกเขาตั้งค่าโครงสร้างพื้นฐานที่นั่น พวกเขาก็อาจปฏิเสธการสื่อสารกับโลก การที่พวกเขาไปถึงที่นั่นและลงหลักปักฐานมันทำให้ประเทศอื่นไม่สามารถทำอะไรได้ง่ายขึ้น มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการเข้าไปยุ่งของจีน เขากล่าว นาซาส่งจรวดส่องดวงจันทร์ จีนและรัสเซียเยาะเย้ยสหรัฐ ขำ ลั่น ยานลงจอดไม่ได้ ทำได้เพียงโคจรรอบด้านมืดและกลับบ้านมือเปล่า กรณีที่สหรัฐส่งจรวดขึ้นไปส่องดวงจันทร์ในรอบ ห้าสิบ ปี โดยอ้างอิงจากรอยเตอร์และนาซา ด้วยระยะห่างกว่า หกหมื่น กิโลเมตร สหรัฐส่งจรวดขึ้นไปส่องดวงจันทร์ในรอบ ห้าสิบ ปี แต่ระยะห่างกว่า หกหมื่น กิโลเมตร และอ้างถึงยานอพอลโลทั้ง หก ลำของสหรัฐในอดีต ได้ขนหินจากดวงจันทร์มายังโลกรวม สี่ร้อย กิโลกรัม แต่น่าแปลกที่หินอวกาศเหล่านั้นที่สหรัฐอ้างว่าเก็บมาจากดวงจันทร์ และได้แจกจ่ายไปกว่าร้อยประเทศ ได้ทยอยอันตรธานสูญหายไป แม้แต่ในกรุงเทพของไทยก็ถูกขโมยหายไปด้วย ส่วนในอังกฤษ ยุโรป และหลายชาติ แม้จะบอกว่ามีหินจากดวงจันทร์ในครอบครอง แต่ก็ไม่กล้านำออกมาจัดแสดงต่อสาธารณะ และพิพิธภัณฑ์เนเธอร์แลนด์ประเทศเดียวที่ออกมาแถลงว่า หินดวงจันทร์ที่ได้รับจากสหรัฐนั้น เป็นของปลอม เป็นหินดวงจันทร์เทียม แท้จริงแล้วเกิดจากไม้กลายเป็นหิน แถวทะเลทรายบนโลกเท่านั้น จากนั้นมายาวนานถึง ห้าสิบ ปี จนถึงปัจจุบัน สหรัฐไม่เคยหวนคืนส่งมนุษย์อวกาศไปดวงจันทร์อีกเลย และปี หนึ่งเก้าแปดหก สหรัฐก็เคยมีประสบการณ์ฝังใจที่เจ็บปวด ในการส่งยานอวกาศ Challenger พร้อมนักบิน เจ็ด คน ทดลองใช้จรวดที่ผลิตเอง เอส อาร์ บี โดยไม่ใช้เครื่องยนต์ขับดัน อาร์ ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ ของรัสเซีย และเกิดเหตุร้าย เกิดรอยรั่วเชื้อเพลิงระเบิดกลางอากาศ จนทำให้นักบินเสียชีวิตทั้งหมด ทำให้ยิ่งตอกตะปูปิดแผนส่งมนุษย์อวกาศไปดวงจันทร์ของสหรัฐ หลายปีที่ผ่านมาองค์การอวกาศสหรัฐหรือนาซาพยายามส่งจรวด เอส แอล เอส นำยาน Artemis วัน ขึ้นจากผิวโลกขึ้นไป โดยใช้มนุษย์อวกาศเทียมไปด้วย แต่โครงการเพิ่งจะมาจริงจังและส่งไปในปีนี้ เพราะที่ผ่านมาเกิดอุปสรรคสารพัดของเชื้อเพลิง เครื่องยนต์รั่ว และพายุเข้า สร้างแรงกดดันให้สหรัฐอย่างมาก เพราะจีนกับรัสเซียที่เป็นคู่แข่งได้ปล่อยยานอวกาศขนาดใหญ่ น้ำหนักมากออกนอกโลกกันแทบทุกวันเป็นว่าเล่น แถมจีนยังสร้างสถานีอวกาศเป็นของตนเอง และส่งรถโรเจอร์ไปสำรวจผิวดวงจันทร์ด้านมืด ได้สำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ ประกาศพบแร่ธาตุ พลังงาน และธาตุใหม่นอกตารางธาตุที่ไม่มีใครรู้จัก สิ่งนี้ทำให้สหรัฐเสียหน้า และพยายามกู้หน้าคืน ล่าสุด เมื่อปลายปีที่ผ่านมา องค์การอวกาศสหรัฐ ได้ปล่อยจรวด เอส แอล เอส ที่ใช้เวลาพัฒนายาวนานกว่า สิบ ปี ขึ้นจากฐานปล่อยที่ศูนย์อวกาศเคนเนดีในสหรัฐอเมริกา นำยานโอริออนในโครงการอาร์ทิมิสวัน บรรทุกมนุษย์อวกาศเทียม มุ่งไปยังดวงจันทร์ ยานนี้ไม่ได้ออกแบบให้จอดบนผิวของดวงจันทร์ ทำได้เพียงโคจรวนส่องดูอยู่ห่างๆ ซึ่งอยู่ห่างจากด้านมืดของดวงจันทร์ราว หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ซึ่งระยะทางนี้ไกลกว่ายานที่มีนักบินอวกาศอพอลโลเคยโคจรมาก่อน หากเปรียบเทียบบนโลกก็ไกลมากกว่าระยะทางจากไทยไปสหรัฐกว่า สี่จุดหก เท่า โดยปกติดาวเทียมที่โคจรรอบโลกเพื่อส่องกล้องลงมาสำรวจ จะมีระยะความสูงห่างจากผิวที่ ห้าร้อย กิโลเมตร โดยระยะแค่นี้ก็แทบจะไม่เห็นหินก้อนเล็กๆแล้ว แต่ยานโอริออนโคจรห่างจากดวงจันทร์ด้านมืดถึง หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตร โดยระยะห่างจากโลกไปยังดวงจันทร์คือ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่ายานโอริออนของสหรัฐอยู่ห่างไกลจากด้านมืดของดวงจันทร์มากๆ และไม่อาจคาดหวังการส่องกล้องเก็บภาพอะไรได้ชัดเจนนัก ยานโอริออนกลับบ้านมือเปล่า โดยสหรัฐตั้งความหวังว่าประสบการณ์การส่งมนุษย์เทียมไปวนรอบดวงจันทร์คราวนี้จะส่งผลให้สามารถส่งมนุษย์อวกาศจริงไปลงที่ด้านมืดของดวงจันทร์ได้ในอีกสองปีข้างหน้า ซึ่งยังห่างไกลจากความเป็นจริง ซี เอ็น เอส เอ องค์การอวกาศของจีนมีโครงการอวกาศใช้จรวด Super Heavy Lift รุ่นใหม่ สามารถบรรทุกน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย ตัน ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ระยะที่สี่ ประกอบด้วยยานฉางเอ๋อ หก เจ็ด และ แปด ดำเนินการต่อเนื่อง สิบ ปี เป้าหมายเพื่อสำรวจบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ และสร้างโครงสร้างพื้นฐานอาคารถาวรสำหรับสถานีวิจัยที่ร่วมกับองค์การอวกาศรัสเซีย ซึ่งนั่นหมายความว่าในอีกสิบปีนี้ สหรัฐจะยังคงไล่ตามความก้าวหน้าด้านอวกาศของจีนและรัสเซียไม่ทัน การสำรวจและตั้งสถานีวิจัยถาวรบนดวงจันทร์ด้านมืดของจีนใกล้ประสบความสำเร็จ เนื่องจากจีนได้ไปสำรวจสถานที่หน้างานจริง เตรียมอุปกรณ์มานานกว่า ห้า ปีแล้ว แต่สหรัฐยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่ง ส่งยาน หรือรถโรเวอร์ ลงไปสำรวจผิวดวงจันทร์ด้านมืดจริงๆ เลย แม้แต่ครั้งเดียว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ